ครับที่เขาได้ถอนนะ
อ๋อ
พอต่อไปปุ๊บตัวนี้คุมปั๊บมันสิบ่มีเลย
โอ้ แทบจะบ่มีหญ้าอื่นเลยนะครับนี่
แม่น
คล้ายๆกันนะครับ ดอกคล้ายๆกัน
ครับผม
เรื่องความหนาแน่นกับบ่ต้องห่วงนะครับ
ความหนาแน่นสมมติว่าสั่งไปเป็นกระสอบเนาะ
เอา
ผมจะแนะนำไปนี้ผมนะ
วิธีการแนะนำเพิ่นนะครับ
ผมแนะนำให้ตัด เพราะว่าได้ยินคนส่วนหลายเพิ่นพูดอันโปรโมทขายนะว่ามันมาเลยทนน้ำทนท่วมขังได้นี่
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับเดี๋ยวมื้อนี้เราพามา ฟาร์มหญ้าของพันธมิตรของเฮานะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ ว่าหญ้าเพิ่นมีหญ้าอย่างแน่นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผม
พี่ชื่ออย่างเนาะครับ
คือสุวิทย์ผิวพันธ์ครับผม
สุวิทย์ผิวพันธ์นะครับหรือว่าพี่
สุวิทย์ผิวพันธ์ครับผม แอดครับผม
แอดนะครับพี่แอดอยู่บ้าน
ครับ ดอนดูครับผม
ดอนดูตำบลกุตะไคร้
กุตะไก้ครับ
อำเภอ
ปาปาก
จังหวัดนครพนมนะครับ
นครพนมครับผม
หญ้าตัวนี้ที่เราจะ present ที่เราจะบอก FC นี่คือหญ้าอย่างครับนี่
หญ้ามันมาเลยครับผมตัวนี้
อันนี้หญ้ามันมาเลนะครับ
ครับครับผม
ในส่วนของเรานี่มีหญ้าหลายแม่นบ่ครับนี่
ครับหญ้าหลายชนิดครับผมหลายอย่าง
มีอันลองไล่ให้ฟังดูครับ
มีมันมาเลย
มันมาเล
หลงซูเปอร์แม็ก
หลงซุปเปอร์แม็ก
หญ้าเผา
หญ้าเผา
ก็อีกตัวหนึ่งมันประเสริฐ
มันประเสริฐนะครับ
หญ้ามันสยาม
มันสยาม
ครับหญ้าหวานยักษ์
หวานยักษ์นะครับ
ครับผม
โอ้หลายนะครับ
หลายอย่าง
หลายหลาย
หลายอย่าง
ใครที่อยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับตั้งพิกัดคือไอ้ที่เขาติดต่อได้นี่คือเพจนะครับเพจ
ครับผม เพจหนึ่งอินซีฟาร์มครับผม
หนึ่งอินซีฟาร์มนะครับเพจหนึ่งอินซีฟาร์มใครที่อยากได้หญ้าหรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งก่อนว่า
ครับผม
คือพี่เพิ่นมีการทดลองหลายแนวนะครับ
ครับผม
มีทั้ง การปลูกแบบแห้งแบบบ่มีน้ำแบบอย่างหลายๆอย่างนะครับ คือการันตีได้เลยว่าความรู้เยอะนะครับ
ครับ
อันนี้คือหญ้าอย่างน้อยครับนี่
หญ้ามันมาเลยครับผม
มันมาเลนะครับมันมาเล
มันมาเลย
อัน
เหมาะสำหรับที่สูงนะครับมันมาเลยนะครับนะ
น้ำบ่ท่วม
ครับผมขอย้ำเลยว่ามันมาเลยนี้มักที่สูงเลยครับ
ที่สูง
ครับที่สูงที่ดอน มันมาเลยจะได้ผลดีครับผม
แล้วพวกน้ำแช่นี่เด้ครับ
น้ำแช่ถ้ามันโตแบบนี้แล้วใหญ่แบบนี้แล้วอยู่ใดครับ บ่ตายครับ
อ๋อ แต่ถ้าเพิ่งปลูกใหม่แล้วเอาน้ำแช่นี่ก็ อยากไปคือกัน
ถ้าอยู่ที่ลุ่มเนี่ยบ่แนะนำนะครับเด้อมันมาเลยผมบ่แนะนำให้ที่ลุ่มเด้อ
โอ้ ครับครับ
เพราะว่าได้ยินคนส่วนหลายเพิ่นพูดอันโปรโมทขายนะว่ามันมาเลยทนน้ำทนท่วมขังได้นี่ ผมว่ามันบ่แม่นนะครับเด้อ
โบแมน <laughs>
ผม ยืนยันเลยว่ามันมาเลยมักที่สูงครับ
มักที่สูงแล้วก็บ่น้ำบ่ท่วมขัง
ครับ ครับแม่น
อ๋อนี่นะครับ
ที่ได้ผลดีที่สุด
นี่เนี่ยความหนาแน่น
ความหนาแน่นครับ
มันมาเลกับหลงนี่ต่างกันอย่างไรครับ
นอก ต่างกันตรงที่มีขนกับบ่มีขนครับ
โอ้เบิ่งเนี่ยครับ
มันมาเลยที่มีขนแบบนี้ครับ
อ๋อมีขนในนี่
คล้ายๆกับหญ้าลูซี่ครับมันมาเลยนะครับ
โอ้ แล้วก็ต้นแข็งเนาะ
จะมีขน ต้นยักถ้าแก้แล้วยังแข็งอยู่ครับแต่กินดีได้ครับแต่กินดีอยู่ได้
ต้นอยากแข็งเนาะครับ โละ แม่นบ่ รอบตัดมันดีครับรอบตัดมัน
รอบตัดนี้ ตัดให้งัวให้ควายนี่เดือนครึ่งนะครับนะประมาณนั้นครับ
เดือนครึ่ง เป็นเดือนครึ่งกับ 45วันเนาะ
แต่ถ้าเฮ็ดท่อน ครับผม
ถ้าเฮ็ดท่อนพันธุ์เด้บาทนี่
เจ้าพันกับ60 วัน 70 วันขึ้นไป
60 มือแบบนี้เป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วนี่
เป็นได้แล้วครับผม
แล้ววิธีการปลูกเด้ครับพี่เฮ็ดแนวใด
พวกนี้สำหรับสูตรของผมนะ
สมมุติว่าFC สั่งไปเป็นกระสอบนี่ครับ
ครับผม สมมติว่าสั่งไปเป็นกระสอบเนาะ
เอา
ผมอยากแนะนำไปนี้ผมนะ
วิธีการแนะนำเพิ่นนะครับ
ผมแนะนำให้ตัดเป็น 2-3 ท่อนครับตัดนี่
อันนี้เสียจากท่อนนี่ครับความยาวนี่3ท่อนพุ่นนะ
ไป3ท่อนครับ ครับผม
1
ครับ
2 3
ครับ ครับผม
เกิดเบิดแม่นบ่ครับนี่
เกิดเบิดทุกท่อนยอดก็เกิดครับผม
โอ้
เพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮาสิได้เอาไปโรยแล้วมันสิที่กันแบบว่าละเอียดได้ดีกว่านะครับ ครับ
มันจะไอเขาเอื้อนว่ามันจะกระจายได้ดีกว่าเนาะกระจายได้ดีกว่าเนาะ
กระจายได้ดีกว่าครับแม่น แต่ถ้าเฮาไปปลูกยาวๆไปนี้นี่ครับ มันสิกระเด้งกระเด้งไปนี้นะครับนี่
อ๋อ
ถ้าเฮาตัดไปนี้ปุ๊บมันสิ
มันจะข้อตามันจะติ
แยก ติดดิน
ดดินดีกว่าเนาะโอ
ดีกว่าครับแม่น้
แมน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 นะครับ
นี่ครับผม ครับ
อันนี้คือหญ้ามันมาเลนะครับโอ้ความหนาแน่นก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
ถือว่าโอเคถ้าสมมติว่า FC อยากได้เป็นตันเด้อซะ ฮอดบ่ช่วงนี้
น่าสิมีน่าสิฮอตอยู่ครับครับน่าสิฮอต
น่าสิมีนะครับน่าสิมีถ้าบ่มีก็มีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วพันธมิตรเฮาหลายนะครับพันธมิตรเฮาหลาย
นี่ ครับผม ครับผม
โอ้อันนี้คือหญ้ามันมาเลนะครับมันมาเล มันก็เป็นดอกคือกันครับหญ้าลงอยู่เนาะ
คล้ายกันครับ
คล้ายๆกันนะครับดอกก็คล้ายๆกัน
ครับผม
เรื่องความหนาแน่นกับบ่ต้องห่วงนะครับ
ความหนาแน่นตัวนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับแน่นนะ
ถือ ครับ
คือ หญ้าตัวนี้มีข้อดีคือปลูกห่างๆนี่ ปลูกถึงแม้ว่าสิปลูกบางๆนี่มันก็สิกระจายไปแน่นหมดทั่วหมดเลยครับหญ้าตัวนี้นะ
โอ้
มันจะข้านไป
ข้อดีมัน
ข้ามคะนาไปฝุ่นแหละ2 เมตร 3 เมตรไปได้ครับ
เลื่อยไปก่อนเลื่อยไปก่อนแล้วก็ตั้งตรง
ครับดี แม่นครับ
อันนี้ต่อที่เท่าไหร่นี่ครับ
โอ้น่าสิ3 4 5 รอบแล้วแหละ
3 4 5 รอบแล้วทึ่งตัดในควายทึ่งตัดขายเนาะครับ
ครับผม แม่นครับแม่น
เฮาก็ โอ้หลายชนิดนะครับหลายชนิด
ครับ
ในตอนแรกนี่มันก็มีหญ้าธรรมดาขึ้นมาอยู่บ่ครับในการปลูกเฮา
แม่นอยู่ครับแต่ตอนแรกเขาก็ต้อง
หญ้าเจ้าถิ่นเนาะหญ้าเจ้าถิ่น
แม่นครับ เขาก็พยายามถอนออกนะครับ
<coughs> ถอนเอาบ่ครับ
ผมมันถอนเอาเพราะว่า คือตอแรกแค่ตอแรกเท่านั้นครับที่เขาได้ถอนนะ
อ๋อ
พอต่อไปปุ๊บตัวนี้คุมปั๊บมันสิบ่มีเลย
โอ้ แทบจะบ่มีหญ้าอื่นเลยนะครับนี่
แม่น
มีแต่
มัน
มันมาเลอย่างเดียวเลย
มาเลยครับผม
อ๋อ เฉพาะมันมาเลนี่ปลูกจากไรนี่ครับ
ของผมประมาณ2 ไร่ครับมันมาเลยนะ2 ไร่ครับผม
2 ไร่เนาะ ลงเลยครับ
ลงนี่หลายลง 3-4 ไร่ลง
ลงหลายหญ้าเผาเลยครับ
หญ้าเผาก็ประมาณไร่กว่าเกือบ2 ไร่ครับหญ้าเผา
ไร่กว่ากับ2 ไร่นะครับมันสยาม
มันสยามนี่ประมาณไร่หนึ่งครับผม
ครับโอ้หลายถือว่าหลายนะครับถือว่าแต่ละอย่างก็ได้เป็นตันคือกันเนาะ
แม่นครับ
<laughs> โอ้นะครับ
คือ ผมสิขยายไปเรื่อยๆนะครับ เอาง่ายเอาให้เหลือเฟือเหลือกินเหลือขายเหลือกินจังขายไปนี่นะครับว่า
พื้นที่นานี่ก็บ่ได้ปลูกข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้ปลูกข้าวครับผม
ปลูกแต่หญ้า
ครับ
หลายคนปลูกหญ้ากินหญ้าได้เขาว่าเด้อปลูกหญ้าแล้วสิขายให้ไผนะครับ มันการันตีบ่ได้เนาะครับแม่นบ่ ปลูกหญ้าบางเทื่อนี่เขาก็มาซื้อเพื่อที่จะไปให้ควายเขานะครับแม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่น ปลูกหญ้าให้งัวถ้าขายบ่ได้เขาก็ให้งัวให้ควายเขาหั่นนะครับนะหญ้ามันมีประโยชน์หลายอย่างครับเอ้ยบ่ต้องห่วงว่าขายบ่ได้แล้วสิไปเฮ็ดหยังมันมีต่อยอดไปหั่น
โอ้ แม่น
กว่าหั่นก็มีครับ
มันมีต่อยอดหลายเนาะ
ครับผม
อย่างที่เฮาอันนี้ก็ฝากไว้เด้อครับพี่ฝากว่าถ้าสมมุติว่าเราตัด แล้วไปมัดนะครับมัดแล้วเฮ็ดเป็นแห้ง
ครับ
แล้วเฮาไปให้ควายกินมันสิกินบ่
ครับ
อันนี้ผมเคยเฮ็ดอยู่หน่อยนึงแต่มันก็ถือว่ากินนะครับแต่ เฮ็ดให้ FC เบิ่งนี่แหล้วว่า
ครับ
คันเฮาจะไปเฮ็ดเป็นหญ้าแห้งหญ้าหยังได้บ่จังซี่นะครับ
อ่า
ถึงแม้โปรตีนจะบ่หลาย
ครับ
แต่เฮาก็อย่าไปสนกับโปรตีนนะครับช่วงนี้ขอให้มันมีหญ้าก่อน
ครับ แม่นครับ
แม่นบ่ครับ
มันก็ยังดีกว่าเผืองเนาะ
พวก แม่นแม่นแม่นดีกว่าเฟืองเพราะว่าเฟืองเฮาก็ ก้อนละ30-40ตอนนี้ <laughs> บ่ธรรมดานะครับเดือนเมษานี่ โอเคนะครับอันนี้คือหญ้ามันมาเลนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ